สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World ช่องน้องใหม่ที่จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับน้องๆเบมอนให้เมื่อได้รับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราด้วยนะคะ เกรเกรเกรเพื่อนๆแอดมาแล้วค่ะ ไปช่วยปั่นช่วยฟังเพลง Dream ของน้องๆ Baby Monster มาค่ะ จากเมื่อคืนนี้ เพลงที่ปล่อยออกมาแล้วนั้นมัน emotional มากแม่ เป็น Dream ที่ดีมาก ความหมายเมโลดี้การเรียบเรียงคือดีไปหมด ยิ่งท่อนร้องประสานเสียงสุดท้ายของ member ทุกคน คือเจ็ดเส้นเสียงขนลุกมากเจ็ดคนมันคือดีที่สุดจริงๆ เฝ้าอดทนฝึกฝนรอมาหลายปี ทุกอย่างในนี้คือความพยายามของเบมอน ร้องไห้กี่ครั้ง เจ็บปวดกี่ครั้ง แต่ทั้งหมดนั้นมันส่งผลแล้ว มันสำเร็จเป็นจริงดังฝันแล้วงาภูมิใจในตัวเบมอนทั้งเจ็ดคนที่สุดเลยค่ะ ขึ้นท่อนแรกมากับ Sometimes I don't know who I am เป็นไงล่ะ ท่อนแรกก็เสียงของน้องชิกิต้าเลยจ้า ธรรมดาสที่ไหน เด็กต่างชาติคนไทย แต่ได้เป็นคนร้องใน part เปิดของเพลงเลยอะสุดปะล่า และเสียงของน้องคือสว่างใสกิ้ง จึงจริงทึ่งมาก น้องเล็กสุดแต่ได้ร้องเยอะ ร้องออกมาได้เด่นมาก อายุแค่นี้ตัวแค่นี้แต่เก่งมาก ที่สุดเลยอะคนเนี้ย ท่อนถัดไป and I'm finding myself in the rain trying to get out of my pain เสียงของน้อง RORA ดึงอารมณ์ให้อินเข้าไปในเนื้อหา ฉันน้ำตาคลอเบ้า เสียง RORA มีเอกลักษณ์และมีพลัง ถ่ายทอดอารมณ์ผ่านเสียงที่เปล่งออกมาได้ดี เกือบไปแล้วนะ YG เกือบทิ้งเพชรเม็ดงามคนนี้ไปแล้วนะ อีหยางแกจะไปหาเสียงแบบนี้ได้อีกที่ไหนถามจริง
Okay.
ท่อนต่อไป I made a promise I never run and hide จาก AHYEON คนนี้ไม่ต้องพูดถึง ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้เสียง ช่องเสียงที่กว้างและเต็มไปด้วยเทคนิค สำเนียงเสียงอินเตอร์เหมือนนักร้องมืออาชีพ เปล่งเสียงออกมาได้smooth แต่หนักแน่น เบาสบายแต่ทรงพลัง แตะโน้ตถึงเป๊ะทุกตัว คนนี้คือรัด ท่อนต่อไป I'm get stronger a little longer ท่อนนี้เหมาะมากกับภริตา ถ้าไม่ใช่น้องภาริก็ไม่รู้แล้วว่าใครจะเป็นคนร้อง ความหมายที่สื่อถึงความแข็งแกร่งทั้งกายและใจที่แกร่งขึ้นทุกวันทุกวัน น้ำเสียงที่น่ารักสายดิสนีย์ท่อนนี้ติดหูมากค่ะ ท่อนต่อไป Now I finally found my wings อ้าว น้อง HARAM ต้องบอกเลยว่าเสียงน้องไม่ธรรมดาเลย ร้องขึ้นมาคือขนลุก พลังเสียงของน้องคือสุดๆไปเลย โคตร unique โคตรมีเสน่ห์ สมมง main vocal มาก ฟังแล้วรู้สึกอินตามเลยจริงๆ HARAM เป็นคนที่มีอารมณ์ร่วมเวลาร้องเพลงทำให้สื่ออารมณ์ส่งถึงคนฟัง คุณสมบัติที่ดีของนักร้องตัวจริง ท่อนต่อไปเป็น AHYEON อีกครั้งนะคะ ก่อนที่จะเข้าท่อนแรปจาก Japan Line ในท่อนแรป line นั้นมันคือ soft smooth มาก เป็นการแรปที่มีโทนเสียงแตกต่างกันอย่างชัดเจน RUKA แรปก่อนท่อนต่อคือ ASA สองสาวแรปอิงได้ดี ติ๊กถูกทุกช่องเสียง ความ flow สำเนียง น้ำเสียง main แรปของพวกเราเก่งมาก ๆ เลยจริง ๆ ค่ะ และน้องชิกิต้าก็ได้ร้องอีกครั้งในท่อน hook feel มาดีมาก น้องมีเสียงเป็นเอกลักษณ์ มันมี inner อยู่ในหางเสียง ฟังแล้วสบายไม่เค้น เน้นลงลึกได้อารมณ์ แถมน้องก็ได้ร้องท่อนปิดด้วยนะคะ สรุปเลยขนลุกตลอดเพลง เส้นเสียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแต่ละคน ทั้งท่อนร้องและท่อนแรป เป็นเจ็ดคนที่ดีที่สุด พอฟังเพลงนี้จบยิ่งยืนยันชัดเจนว่า Baby Monster ควรมีเจ็ด เจ็ดคนตลอดไป ไม่แปลกใจเลยกับคำที่อย่างเคยบอกว่า นี่จะเป็นวงที่โชว์ศักยภาพทุกอย่างโดยเฉพาะ vocal เส้นทางใหม่ของเบมอนได้เริ่มขึ้นแล้ว ยังต้องเจออุปสรรคอีกมากมาย ต้องเหนื่อยกว่านี้แน่ แต่แอดเชื่อมั่นและมั่นใจมากว่าทุกคนทั้ง เจ็ด คนจะฝ่าอุปสรรคทุกอย่างไปได้แน่นอนค่ะ และต้องขอบอกเลยว่ากระแสตอบรับเพลง pre-debut เพลงนี้ดีมาก ทั้งเกาหลีทั้งไทยต่างชาติอินเตอร์ คือเธอมันเวอร์มาก ทั่วโลกก็ซื้อเราแล้ว นี่แค่เพลง pre-debut นะ ปังเกินเรื่องไปมาก จะเอาอะไรมาต้านนะจุดนี้ ตัวลูกตัวหลานได้มาจุติแล้ว งั้นเรามาดูสถิติของน้องๆเบมอนกันก่อนดีกว่า ว่าจะปังปุขนาดไหนเริ่มจาก เอ็ม วี เพลง Dream ที่ปล่อยออกมาแล้วกว่า ยี่สิบ ชั่วโมง ณ เวลาที่แอดตัดคลิปตอนนี้ มียอดวิวถึง หกจุดหนึ่ง ล้านวิว และมียอดไลค์ แปดจุดสี่ แสน และคอมเมนต์เกือบ ห้าหมื่น คอมเมนต์เลยค่ะ ทำให้ เอ็ม วี เพลงนี้ขึ้นไปอยู่ที่อันดับ สอง ของวิดีโอจาก Girl Group Gen สี่ ที่มียอดไลค์มากที่สุดใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกบน YouTube ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งณตอนที่แอดอัดตัดคลิปนี้ยังนับคนอยู่เลยนะคะ ยังไม่หมดค่ะ เพลง Pre-Debut เพลงนี้ขึ้นเทรนด์ YouTube อันดับหนึ่ง เพลงมาแรงใน YouTube ประเทศไทยด้วยค่ะพ่อไทยแม่ไทย support แรงมาก อีกหน่อยถ้าเบมอนมีคอนยังไงประเทศไทยก็ต้องมาแน่นอนค่ะ และที่แรงกว่านั้นก็คือ Dream by Baby Monster Debut number one at YouTube's trending videos worldwide ติดเทรนด์อันดับหนึ่งบน YouTube โลกไปเลยค่ะ โอ้ยถือว่าเป็นก้าวแรกที่ปังที่สุด แถมปังไม่หยุดด้วย ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับก้าวแรกที่ยิ่งใหญ่นี้ด้วยนะคะ และแอดก็จะไม่หยุดเช่นกัน ที่จะมาอัปเดตความเลิศของเจ้าปีศาจน้อยทั้ง เจ็ด ในคลิปต่อๆไปและตลอดไป คลิปหน้าแอดจะเอาความเห็นจากแฟนๆ มาเล่าให้ฟังกันนะคะ เพื่อนๆที่รักของฉันกดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลย รับรองไม่มีพลาดข่าวสารเนื้อเนื้อเน้นๆของน้องๆ Baby Monster แน่นอนสำหรับวันนี้แอดลาไปก่อนรักเพื่อนๆมากมายไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ